เฮ้ยแกพูดเป็นเล่นเปล่าวะล้านหนึ่งอ่ะฉันจะไปหาให้แกได้ที่ไหนวะ
บริษัทของพี่อาจจะใหญ่โตแค่เนี้ยใช่ไหมเงินล้านหนึ่งพี่ไม่มีเหรอ
ถึงฉันมีตอนนี้ฉันก็ไม่ให้แกยืมหรอกถ้าให้แกไปแกจะเอาปัญญาที่ไหนมาคืนฉัน
พี่ชัย สวัสดีครับพี่
เอ้าซันจะมาได้ไงวะ
ขอนั่งก่อนนะพี่
เออ มีอะไรอ่ะมาทำอ้ำมึงอยู่ได้
คืองี้พี่ พี่พอจะมีเงินให้ผมยืมไหมพี่
แกไปเล่นการพนันมาเสียแล้วใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วคราวนี้แกจะยืมพี่อีกเท่าไหร่อ่ะ
ล้านหนึ่งอะพี่
เฮ้ยแกพูดเป็นเล่นเปล่าวะล้านหนึ่งอ่ะฉันจะไปหาให้แกได้ที่ไหนวะ
โหพี่ บริษัทของพี่อาจจะใหญ่โตแค่เนี้ยใช่ไหมเงินล้านหนึ่งพี่ไม่มีเหรอ
เอาจริงนะเว้ย ถึงฉันมีตอนนี้ฉันก็ไม่ให้แกยืมหรอก แกดูสภาพแกตอนนี้ดิงานก็ไม่มีทำเมียก็หนี ถ้าให้แกไปแกจะเอาปัญญาที่ไหนมาคืนฉัน
นี่พี่ พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าผมอ่ะก็เคยช่วยพี่ไว้อ่ะ อ้าวว่าไงพี่ชัย
เอาเฮ้ยซัน
โทรหาผมมีอะไรจะคุยกับพี่
เออพอดีพี่อะ ทำงานในเป็นลูกน้องเขามาสองปีแล้วอะแล้วตอนเนี้ยตัวพี่เองอะอยากจะไปเปิดบริษัทว่ะแต่พี่ยังขาดเงินอยู่อะพี่เลยอยากจะขอยืมแกหน่อยได้ไหมวะ
อืม ได้เลยพี่ไม่มีปัญหาเลย เท่าไหร่พี่สักสามหมื่นไหม
อืมเออพี่ขอสักแสนหนึ่งได้ไหมวะ
แสนหนึ่งเหรอพี่
อืม
อืมได้พี่ไม่มีปัญหาเอางี้กันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมโอนให้พี่แล้วกัน
โอ้ยขอบใจมากนะเว้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่อันนี้พี่พี่กินอะไรมายัง
ยังเลยวะ
ไปเดี๋ยวผมไปเลี้ยงมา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  เห็นไหมพี่ผมเนี่ยมีน้ำใจกับพี่แต่ทำไมพี่ถึงไม่เห็นใจผมบ้างอะเรื่องแค่นี้ช่วยไม่ได้เหรอพี่
น้ำใจเหรอ น้ำใจฉันมีให้กับทุกคนเว้ยแต่ไม่ใช่แก ตอนนั้นที่ฉันไปหาแกนะเว้ยก็เพราะว่าแกรวย แต่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่แล้วเว้ย
งั้น งั้นเอางี้นะพี่ชัย ถือว่า พี่ช่วยผมสักห้าแสนได้ไหมพี่ถือว่าผมขอแล้วกันพี่ผมผมจะไปยืมใครแล้วอะ
อะไรกัน ตอนนี้แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอวะ เอางี้แล้วกัน ฉันเห็นแกความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะเว้ย พันหนึ่งเนี่ยฉันให้แกไม่ต้องคืนด้วย เอาไปกินข้าวกันตาย
เฮ้ยพี่ชัย นี่มันดูถูกกันไปเปล่าวะ นี่พี่ พี่อย่าล้มก่อนแล้วกัน และไอ้เงินที่ผมเคยช่วยพี่ไว้อะถือว่าผมเนี่ยทำบุญแล้วกันพี่ ฮัลโหลไอ้ดีม เออแกอยู่คอนโดป่าวะ เอองั้น ฉันขึ้นไปได้เลยใช่ปะ เออเคเคเพื่อน
อ้าวมีอะไรก็ว่ามา
คืออย่างนี้นะดิม
อืม
คือตอนนี้บริษัทของฉันมันเจ๊งว่ะแล้วก็ ฉันก็ ติดหนี้การพนันรถฉันก็โดนยึดแล้วตอนนี้เมียฉันก็หนีไปอะ เอาตรงๆนะเว้ยเพื่อน ฉันอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ว่ะ ก็เลยอยากจะมายืมเงินแก
เท่าไหร่วะ
ล้านหนึ่งวะเพื่อน
ฮะ ล้านหนึ่ง โอ้โหเฮ้ยแล้วฉันจะไปหาที่ไหนมาได้วะเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ย เอางี้เดี๋ยวจะหาทางช่วยให้แล้วกัน
ไอ้ดีม แกพูดจริงๆใช่ไหม
อืม
ขอบใจแกมากนะเว้ย
เฮ้ยไอ้ซัน แต่ขอเตือนอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ยถ้าฉันหามาได้แล้วอะ แกอย่าเอาไปเล่นการพนันอีกนะเว้ยอย่าให้เหมือนครั้งแต่ก่อนนะ
ฉันสัญญาไว้ว่าฉันจะไม่เล่นการพนันอีกอะ
เออ จัดการให้ กินอะไรยังอะ
ยังเลยวะ
เฮ้ยซัน
เอาไอ้ดิมเฮ้ยนั่งก่อนดิ
มานานยัง
ไม่นานเลย
มีอะไรถึงนัดฉันมาที่นี่
คืองี้นะดิมที่ฉันนัดแกมาวันนี้เพราะว่า ฉันอยากจะขอบคุณแกว่ะ คือ ในวันที่ฉันแย่เนี่ยก็มีแต่แกนี่แหละที่ช่วยฉัน ฉันก็เลย อยากจะคืนเงินแกว่ะอ่ะนี่เงินสองล้านบาท พร้อมต้นแล้วก็ดอกเลยอืม
ไอ้ซัน
อืม
ฉันจะบอกเลยให้นะ เงินเนี่ย แก ไม่ต้องเอามาคืนฉันก็ได้นะเว้ย
ฮะ
พอดีว่าเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย เงินที่ฉันให้แกยืมไปเนี่ย มัน ไม่ใช่เงินของฉันว่ะ
เดี๋ยว นี่แกหมายความว่ายังไงวะ
เดี๋ยวเจ้าของเงินเขามาเนี่ยนะ แกค่อยให้เขาเองก็แล้วกัน อ่ะมาพอดี
ออก พี่ชัยครับ พี่ชัย
อืม
ไอ้ดิม นี่แกอย่าบอกว่า เงินที่แกให้ฉันยืมเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยคือเงินของพี่ชัยอ่ะ
ใช่
เป็นไงซันสบายดีป่ะไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยวก่อนนี่นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ฮัลโหล ดีมเหรอ เออดีม เมื่อกี้ไอ้ซันมันมายืมเงินพี่นะแต่พี่อ่ะไม่ได้ให้มันยืม เพราะว่าถ้าพี่ให้มันยืมเนี่ยมันต้องเอาไปเล่นการพนันอีกแน่ๆเอาอย่างนี้นะเว้ย ถ้าเดี๋ยวมันไปยืมเงินแกนะเว้ยแกก็ให้มันยืมแล้วแกเอาเงินของพี่ไป เพราะถ้ามันรู้ว่าเป็นเงินของพี่เนี่ยมันเอาไปเล่นการพนันหมดแน่ โอเคนะขอบใจมาก ซัน ตอนที่พี่ลำบากนะเว้ยแกยังช่วยเลย แล้วถ้าตอนแกลำบากเนี่ยพี่จะไม่ช่วยแกได้ไงวะ แต่ที่พี่ต้องดุด่าแกเนี่ยเพราะพี่เห็นแกใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าพี่ให้เงินแกยืมไปแกก็เอาไปใช้อาการพนันหมด อย่าว่าแต่เงินหนึ่งล้านเลยนะเว้ย เงินสิบล้านพี่ก็ให้แกได้ แล้วเงินตรงเนี้ยแกไม่ต้องเอามาคืนพวกเราหรอก แกเก็บเอาไว้ทำทุนเถอะ
ใช่ ขอบคุณนะพี่
เออ นี่ เก็บไว้นะเฮ้ยพี่ผมว่ากินข้าวกันดีกว่า
เดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยพี่เลี้ยงเอง
ได้เลยน้องสั่งกับข้าวหน่อยเออ
就算全世界离开你，
ขอบคุณนะพี่
还有一个我来陪。怎么舍得让你受尽冷风吹？